สวัสดีค่ะ มีรถซีดาน 4 ประตูสภาพไปสวยสภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ Mazda2 1.3 High Connect Gear Auto คันนี้ปี 2018 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้น ประวัติฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ 7,000 บาทเองนะ คันนี้ขอทานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ตามแอมมาดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ รถซีดาน4ประตูน่าใช้มากๆเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ Mazda2 1.3 High Connect Gear Auto คันนี้ปี 2018 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะผ้าลายสวยเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่ม Start ค่ะ เกียร์ออโต้ เครื่องเสียง AM FM AUX CD ค่ะ แล้วก็กล้องส่องถอยนะคะ น่าใช้ค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ แม็กลายสวยค่ะ ขับดีมากเลยนะคะ สภาพป้ายแดงรับประกันไมล์แท้เลยนะคะ ไมล์อยู่ที่ 60,000 กิโลแท้ๆค่ะ เช็คศูนย์ได้เลยนะคะ รับประกันบอดี้ด้วย รถไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีเต็มด้วยนะคะ รุ่น Skyactiv Technology นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง เติมน้ำมัน E20 ก็ได้ด้วยนะ ประหยัดสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ คันนี้เป็น Airbag คู่นะคะ นิ่มสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เครื่องเงียบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ 1,300 นะคะ CC เบนซินค่ะ รถสภาพป้ายแดงเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถซีดาน 4 ประตูสภาพไปสวยสภาพป้ายแดงใหม่วิ่งน้อยต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Mazda2 1.3 High Connect Gear Auto ปี 2018 ค่ะ ผ่อนเดือนละ 7,000 บาทเองค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050 858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์ไม่ได้นะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 5050 858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ ยินดีให้ข้อมูลค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ